อดีตพระเอกหน้าหล่อยุค 90 กลับมาอีกครั้ง ในบทบาทใหม่ที่หลายคนไม่คาดคิด แฮ็ค รุ่งเรือง อนันตยะ นักแสดงมากฝีมือที่เคยสร้างชื่อจากผลงานดังอย่าง ยุวชนทหาร เปิดเทอมไปรบ และรัก 8009 ปัจจุบันในวัย 45 ปี เขาผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าผู้หญิงด้วยตัวเองท่ามกลางเสียงเชียร์และความคิดถึงจากแฟนๆ ที่ยังจำใบหน้าหล่อๆ ของเขาได้ไม่ลืม แฮกรุ่งเรืองเปิดใจระหว่างการไลฟ์ว่า เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ค่อยดีนัก ยอดขายตกลงเยอะ จึงขอลองลุยด้วยตัวเอง หยิบเสื้อผ้ามาไลฟ์ขายผ่านโซเชียล ซึ่งแม้ยอดขายจะยังไม่สูงมาก โดยรอบแรกทำยอดได้ 1,145 บาทจาก 2 คำสั่งซื้อ แต่เขาก็ยังคงมีกำลังใจเต็มเปี่ยม พร้อมพัฒนาและลุยต่อในครั้งหน้า ในไลฟ์เจ้าตัวเล่าอย่างจริงใจถึงความเหนื่อยล้าหลังจากยืนพูดตลอด1ชั่วโมง พร้อมบอกว่าวันนี้ยอดอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี พร้อมส่งกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเจอสถานการณ์ยากๆอยู่ ให้ลองลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ ด้วยตัวเอง เหมือนกับเขาที่กำลังเริ่มต้นเส้นทางพ่อค้าออนไลน์ แฟนๆ ที่เคยติดตามผลงานแฮกต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมาก พร้อมชมว่าแม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่เจ้าตัวยังหล่อไม่เปลี่ยน เหมือนหลุดมาจากยุค 90 เป๊ะๆ กลายเป็นโมเมนต์อบอุ่นใจที่เห็นพระเอกในดวงใจกลับมาโลดแล่นในโลกออนไลน์อีกครั้ง